สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือก สีทาภายในบ้าน ให้เข้ากับกระเบื้องที่เราได้ปูเอาไว้นะครับ เพราะในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุที่ให้ความสำคัญต่อการสมดุลพลังงานภายใน การเลือกโทนสีทาภายในบ้าน จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำบ้านหรือห้องที่ปูกระเบื้องโทนสีฟ้า สีน้ำเงินหรือสีดำนะครับ สำหรับโทนสีฟ้า สีน้ำเงินหรือสีดำซึ่งเป็นโทนสีของธาตุน้ำ สีทาภายในที่ส่งเสริมกับ โทนสีของธาตุน้ำก็คือโทนสีเขียว ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุไม้นะครับ เพราะจะเป็นพลังงาน ธาตุน้ำก่อเกิดธาตุไม้ครับ และสีทาภายในอีกโทนสีหนึ่ง ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับโทนสีของธาตุน้ำ ก็คือโทนสีของธาตุทอง ซึ่งเป็นโทนสีขาวหรือสีครีม ที่มีพลังงานมาส่งเสริมซึ่งกันและกันสำหรับโทนสีของธาตุน้ำนะครับ ส่วนโทนสีต้องห้ามสำหรับบ้านหรือห้องที่ปูกระเบื้องโทนสีของธาตุน้ำ ก็จะเป็นโทนสีของธาตุไฟ ซึ่งเป็นโทนสีแดง สีชมพู สีส้ม หรือสีม่วงนะครับ
สำหรับท่านที่ใช้สีทาภายใน ซึ่งเป็นโทนสีต้องห้าม แล้วไม่อยากเปลี่ยนโทนสีห้องของท่านใหม่
ให้ท่านใช้โทนสีของธาตุไม้ ซึ่งเป็นโทนสีเขียว มาตัดเป็นทูโทน หรือตัดขอบตามคิ้วตามบัวภายในห้องของท่านได้นะครับ และสีทาภายในต้องห้ามอีกโทนสีหนึ่ง ก็คือโทนสีเหลืองหรือสีน้ำตาลนะครับ
สำหรับท่านที่ใช้สีทาภายใน ซึ่งเป็นโทนสีต้องห้าม แล้วไม่อยากเปลี่ยนโทนสีห้องของท่านใหม่
ท่านสามารถใช้ โทนสีขาวหรือสีครีม มาตัดเป็นทูโทน หรือทาตัดบริเวณคิ้วหรือบัวที่อยู่ภายในห้องของท่านนะครับ
ก็จะมีความสมดุลของพลังงานที่อยู่ภายในบ้านของท่านแล้วนะครับ